เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินทุกคนรีบไปสถานที่เกิดเหตุด่วนเลย
เข้าใจแล้ว
ซิ่งทะยานไปเลยกับเหล่าหน่วยกู้ภัยแห่งเมืองบลูมเมื่อไหร่ที่ต้องการความช่วยเหลือจะปัญหาเล็ก หรือปัญหาใหญ่พวกเขาจะมาทุกเวลาก็พร้อมรับมืออย่างกล้าหาญเพราะพวกเขาคือทีมกู้ภัยที่เจ๋งที่สุด ร่วมตะลุยไปกับ Robocar Poli วันนี้บ่ายสามโมงครึ่ง ทางบูม
เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินทุกคนรีบไปสถานที่เกิดเหตุด่วนเลย
เข้าใจแล้ว
ซิ่งทะยานไปเลยกับเหล่าหน่วยกู้ภัยแห่งเมืองบลูมเมื่อไหร่ที่ต้องการความช่วยเหลือจะปัญหาเล็ก หรือปัญหาใหญ่พวกเขาจะมาทุกเวลาก็พร้อมรับมืออย่างกล้าหาญเพราะพวกเขาคือทีมกู้ภัยที่เจ๋งที่สุด ร่วมตะลุยไปกับ Robocar Poli วันนี้หนึ่งทุ่ม ทางบูม
เตรียมตัวพบกับความสนุกและการผจญภัยครั้งใหม่กับภารกิจครั้งสำคัญ
เหตุด่วนเหตุด่วน
งั้นหาในอุโมงค์ด้านในกัน
ได้โอ้ ฉันหาแคมป์เจอแล้ว
มาช่วยแคมป์ปลอดภัยแล้ว
ของเหล่าหน่วยกู้ภัยผู้พิทักษ์แห่งเมืองบูมสทาวน์ได้ใน Robocar Poli Movie วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เวลา สี่โมงเย็นทางบูม
มีอะไรเหรอจิน
ทุกคนเกิดเหตุฉุกเฉิน
เมืองบลูมทาวน์จะสงบสุขอีกต่อไป เพราะมีหน่วยกู้ภัยผู้พิทักษ์ ที่คอยปกป้องทุกคนให้ปลอดภัยจากภัยอันตราย ร่วมเอาใจช่วยพวกเขาได้ใน Robocar Poli ซีซั่นสาม วันเสาร์อาทิตย์ เวลา หกโมงเย็น ทางบูม
ฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินทุกคนรีบไปสถานที่เกิดเหตุด่วนเลย
เข้าใจแล้ว
ซิ่งทะยานไปเลยกับเหล่าหน่วยกู้ภัยแห่งเมืองบลูมเมื่อไหร่ที่ต้องการความช่วยเหลือจะปัญหาเล็ก หรือปัญหาใหญ่พวกเขาจะมาทุกเวลาก็พร้อมรับมืออย่างกล้าหาญเพราะพวกเขาคือทีมกู้ภัยที่เจ๋งที่สุด ร่วมตะลุยไปกับ Robocar Poli วันจันทร์ถึงศุกร์สามโมงครึ่งทางบูม
เตรียมตัวพบกับเหล่าหน่วยกู้ภัยสุดเจ๋งแห่งเมืองบรูมที่จะคอยแก้ปัญหาช่วยเหลือทุกๆคน
ต้องใช้เวลาเผ็ดหวานมาแน่เลยแบบนี้เหรอ
เพราะพวกเขาคือทีมกู้ภัยที่เจ๋งที่สุดใน Robocar Poli ซีซั่นห้าเร็วๆนี้ทางบูม